3 ข้อควรระวังสำหรับการ จ้างผู้รับเหมาค่าแรงอย่างเดียวนะครับ ครั้งที่แล้วพี่ออยพูดถึงการควรระวัง ของการจ้างผู้รับเหมาทั้งของทั้งแรงไปแล้ว รอบนี้ก็มาคุยกันเรื่อง 3 ข้อควรระวังในการจ้างผู้รับเหมาค่าแรงอย่างเดียว บอกงี้ก่อนว่าค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยมี 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือเหมาทั้งบ้านเลย ก็คือตารางเมตรละเท่าไหร่อ่ะว่ากันไป 3,500 4,000 4,500 5,000 ว่ากันไปนะครับ แต่เป็นค่าแรงอย่างเดียว คือเหมาเจ้าใหญ่เจ้าเดียวทำทั้งหลังให้เขาดูแลทั้งหลังเลย ไม่ได้มาแยกย่อย แบบที่ 2 ก็คือ การเหมาค่าแรงอย่างเดียวแบบแยกย่อยไปงานกระเบื้อง งานหลังคา งานก่อฉาบ งานโครงสร้างอย่างเงี้ยครับงานไฟฟ้างานฝ้าแยกออกไปหมดเลย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงคือให้เจ้าใหญ่เหมาทั้งหมดแล้วให้เขาไปแตกยอดกันเองอะนะครับ แน่นอนว่า แพงกว่าแบบที่เราแยกย่อยออกมา และมันก็ไม่ได้จุกจิกเท่าไง นึกออกไหมครับ ก็คือถ้าเรายังไม่เก่งพอ เรายังไม่รู้ว่าในงานก่อสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันมีแยกอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ก็จ้างผู้รับเหมารายใหญ่รายเดียวนะครับ ก็คือค่าแรงอย่างเดียว อันนี้พูดถึงค่าแรงอย่างเดียวเนาะ ก็ข้อควรระวังเนี่ยก็คือ1เลยนะครับ เป็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าของอย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นทั้งของทั้งแรงหรือค่าแรงอย่างเดียวรายใหญ่หรือค่าแรงอย่างเดียวตัดเล็กๆๆๆซอยไปเนี่ยเหมือนกันเลยข้อแรกเราจะถูกขอเบิก งวดงานก่อนงวดแรก แต่ถ้าเป็นแบบทั้งของทั้งแรงเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมเพราะเขาจะต้องเอาไปซื้อของยังไงเราก็ต้องจ่ายให้เขาแต่ว่าเราก็ตกลงเปอร์เซ็นต์โน่นนี่นั่นให้ดีเหมือนคลิปก่อนที่บอกไปแล้วเนาะว่าควรระวังแบบไหนแต่อันเนี้ยเป็นค่าแรงอย่างเดียวแต่เป็นค่าแรงของผู้รับเหมารายใหญ่ คือคุณรับไปหนึ่งคนเดียวแล้วคุณก็ไปกระจายเอาเนี่ย เขาก็จะมีขอเบิกงวดแรกเหมือนกันเงิน advance ซึ่ง พี่ออยนะอันนี้เอาเคสพี่ออยก็แล้วกันเนาะ พี่ออยมองว่าค่าแรงอย่างเดียวเนี่ย พี่ออยไม่จ่าย advance นะคะคือถ้าเขาเป็นผู้รับเหมารายใหญ่อะ เขาจะต้องมีทุนมาระดับหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เขาไม่ได้ซื้อของไงคือมันเป็นการเหมาค่าแรงและเขาอ่ะเป็นผู้รับเหมาใหญ่เขาจะต้องเอาไปแจกผู้รับเหมาเล็กๆซอยเข้าไปเขาก็ต้องมีทุนเขาเองระดับหนึ่งทำงานเสร็จ ค่อยเบิกตามหน้างาน อันนี้ข้อควรระวังนะครับข้อที่1การขอเบิกงวดแรกทำไมต้องระวังเหมือนเดิมครับทุกวันนี้มิจฉาชีพเข้ามาในสายของผู้รับเหมาก่อสร้างเยอะมากๆเลยคือเขาไม่ได้เป็นช่างไม่ได้เป็นอะไรพอเข้ามาเหมือนทำท่าจะเป็นช่างนั่นก็ขอเบิกงวดแรกแล้วก็ไปครับบินบินบินไปนั่นแหละเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราเป็นคนสร้างขายนะครับเราควรที่จะระวังตรงนี้ให้มากๆเลยเราไม่รู้ว่าใครเป็นมิจฉาชีพเราไม่รู้ว่า คนไหนเป็นยังไงมากหน้าหลายตามากๆเลยนะครับก็เพราะฉะนั้นการขอเบิกเงินงวดแรกนะครับ สำหรับพี่ออยเองถ้าไม่ใช่ช่างที่เคยทำด้วยกันมาหรือแม้แต่บางคนทำด้วยกันมาแล้วพี่ออยก็ไม่ได้ให้ครับจ่ายตามหน้างานอย่างเงี้ยเราจะไม่โดนโกงแน่นอนครับคุณทำไปเท่าไหร่จ่ายไปเท่านั้นตามหน้างานเลยครับ แต่สำหรับใครที่ คิดว่ามันยังคิดว่าต้องจ่ายครับก็ดูผู้รับเหมารายนั้นให้ดีๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละเขาจะทิ้งงานเราไปได้นะเบิกงวดแรกเราก็ไป เป็นพี่ออย ไม่จ่ายเนาะเพราะยังไงอ่ะเขาเป็นผู้รับเหมารายใหญ่อ่ะเขาต้องมีทุนครับถ้าเขาไม่มีทุนเลยเนี่ยตีไว้เลยครับว่า เขาไม่น่าที่จะ คือแสดงว่าเขาอ่ะ บริหารเงินในทีมในองค์กรของเขายังไม่ได้เลยอ่ะแล้วเขาจะมาบริหารงานของเราได้ยังไงถ้าเขาไม่มีเงินติดตัวมาเลยแล้วจะต้องขอเบิกเงิน เพื่อที่จะไป แล้วขอเบิกเงิน advance เพื่อที่จะเอาไปทำโน่นนี่นั่นก่อนนะอันเนี้ยพี่ออยไม่เห็นด้วยนะครับนี่คือข้อ1นะครับขอเบิกเงินล่วงหน้าต่อมาข้อ2นะครับข้อ2เนี่ยก็คือ เนื่องจากว่าเขาเหมาค่าแรงอย่างเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นของเนี่ยเราอ่ะเป็นคนซื้อ ดังนั้น ของนะครับ สิ่งที่ข้อควรระวังก็คือของหาย เหล็กเอ่ย อะไรเอ่ยต่างๆนะครับสายไฟพวกเนี้ย คือของหายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องระวังโดยการที่เราคอยเช็คสต็อกต่างๆให้ดีนะครับแล้วก็ แล้วตอนทำสัญญานะครับก็แจ้งผู้รับเหมาไปเลยนะครับว่าถ้าของหายอะไรหายขึ้นมาต่างๆเนี่ยเราดำเนินคดีตามกฎหมายจนถึงที่สุดเลย เพื่อป้องปรามเขาไว้ก่อนนะครับให้เขาไปบอกลูกน้องเขาว่าอย่าขโมยของหน้างานอย่าขโมยของไซต์งานเพราะเราเอาจริงแล้วก็ซื้อกล้องวงจรปิดครับพวกไร้สายต่างๆนะพวกที่ เป็น memory card อ่ะเอาไปติดตามหน้าไซต์งาน เพื่อให้เขา กลัวในการที่จะขโมยของของเรานะคะเพราะว่าอย่างที่บอกพอเราซื้อของ cost ในการซื้อของมันเป็นของเราถ้าของหายมาปุ๊บ เราอ่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้อง ป้องปรามตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับคือไม่ต้องห่วงเนี่ย พี่ออยบอกเลยอะว่า 70-80% ของหาย แต่เราควรที่จะป้องปรามไว้เพื่อให้มันหายน้อยที่สุดนะครับ โดยวิธีป้องปรามก็บอกไปแล้วเนาะตอนเซ็นสัญญาแจ้งผู้รับเหมาเลยว่าดำเนินคดีถึงที่สุด แล้วก็ซื้อกล้องวงจรปิดมาติดหน้าไซต์งานนะครับยิ่งทุกวันนี้เหล็กแพงมากๆนะครับเหล็ก ทองแดงแพงสุดๆเนาะต้นทุนพวกนี้มันสูงแล้วก็มันทำให้กำไรเราลดลงนะครับก็ข้อต่อมานะครับข้อ3เนี่ยก็คือ ผู้รับเหมาทิ้งงาน ผู้รับเหมาทิ้งงานไม่ใช่ว่าทั้งของทั้งแรงก็ทิ้งได้นะค่าแรงอย่างเดียวผู้รับเหมารายใหญ่นี่ก็ทิ้งเหมือนกัน บางทีเขาอาจจะด้วยอะไรก็ไม่รู้ด้วยการที่ ทีมเขาไม่พร้อมหรือไม่เก่งพอหรือเขาอยากได้งานเขาก็ตีราคาน้อยตีราคาถูกพอเขา ทำงานไป เรื่อยๆเรื่อยๆมันมองเห็นว่า มีแววขาดทุนเขาก็ไป อันเนี้ยเป็นกันทั้งนั้นนะคะถ้าเป็นผู้รับเหมาที่เขามีความรับผิดชอบอ่ะเขาจะสามารถคำนวณทุกอย่างพวกนี้ออกมาได้ค่อนข้างเป๊ะแล้วก็การที่เขาจะขาดทุนมันเลยน้อย และถ้าเขาขาดทุนอ่ะเขาก็จะไปหาถัวเฉลี่ยเอาจากงานอื่นอ่ะมาใส่เพราะงานที่ขาดทุนมันน้อยไงแต่เขามีความรับผิดชอบที่จะทำให้แต่ละงานจบเพื่อเอาชื่อเสียงของเขาแต่ถ้าเราไปเจอผู้รับเหมา ใหม่ๆผู้รับเหมาชุ่ยๆอะค่ะพอจะขาดทุนก็หนีหนีหนีกันหมดเนี่ยเป็นปัญหาที่เราต้องหาช่างมาเข้ามาใหม่อย่างที่พี่ออยบอกเวลาหาช่างเข้ามาใหม่ปุ๊บเวลาหาช่างเข้ามาใหม่ปุ๊บเนี่ยคอสมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆวิธีแก้ไขนะครับเราไม่รู้ได้เลยว่าช่างไหนเนี่ยจะทิ้งงานไปตอนไหนเนาะเราดูพฤติกรรมได้แค่ว่า1นะครับ1เริ่มเอาคนเข้าหน้างานน้อยลง2ตัวหัวหน้าผู้รับเหมาไม่ค่อยเข้าหน้างานนะครับเห็นได้ชัดๆจาก2อันเนี้ยเริ่มไม่ค่อยเอาคนเข้าเริ่มคนเข้าน้อยลงตัวหัวหน้าไม่ค่อยเข้าไซต์งาน อันเนี้ยเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับให้เราลองเช็คลองสืบได้แล้วว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ให้เราได้เตรียมตัวว่าอ๋อถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมีแววที่จะ ทิ้งงานสูงและยังไงต้องแก้ปัญหายังไงต้องเรียกผู้รับเหมาใหญ่มาคุยว่าเฮ้ยมันคุณมีปัญหาอะไรติดอะไรนะคะแต่สำหรับพี่ออยนะ ในกรณีที่เริ่มเข้ามาแบบเนี้ย คือพี่ออยผ่านผู้รับเหมามาเยอะมากและรวมทั้งพี่ออยอ่ะเคยเป็นผู้รับเหมาเองและทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่คือพี่ออยจะบอกให้เลยว่า ถ้ามีอาการนี้ปุ๊บสำหรับพี่ออยพี่ออยไม่คุยแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าทุกครั้งที่เบิกหน้างานอย่างเช่นอ่ะทำโครงสร้างเสร็จนะครับทำโครงสร้างเสร็จเขาจะต้องเบิกงวดงานโครงสร้างใช่ไหมสมมุติว่า 100,000 บาท พี่ออยจะหักไว้ 10% ทุกครั้งในการเบิกงวดงาน 100,000 บาทแล้วก็หักไว้ 10,000 งวดหน้าขึ้นเสาขึ้นโครงหลังคาขึ้นอะไรอีก 100,000 ก็หักไว้อีก 10,000 10คือหัก 10% ทุกครั้งที่เขาเบิกงวดงานและ 10% นี้จ่ายตอนไหนจ่ายตอนส่งมอบงาน เช็คทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วส่งมอบงานแล้ว 10% นั้นอ่ะเราจะเอาคืนให้กับผู้รับเหมา ดังนั้นพี่ออยก็เลยไม่กลัวถ้ามีอาการแบบว่าอย่างที่บอกมาเมื่อกี้2ข้อเมื่อกี้นะก็คือ เริ่มเอาคนเข้าน้อยลงเริ่มเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง ผู้รับเหมารายใหญ่หรือหัวหน้าไม่ค่อยจะเข้าหน้างานนะครับ พี่ออยแค่หาช่างสำรองเลยเตรียมตัวหาช่างสำรองเพราะถ้าเขาไปเรายังมีเงิน 10% นี้เหลือเพื่อที่จะ จ้างช่างใหม่อย่าลืมนะคะว่าการช่างใหม่ที่เข้ามาเพื่อแก้งานต่อเนี่ยราคาเพิ่มขึ้น 5-10% แล้วก็ใช้ตรงนี้แหละครับในการที่จะเอามาจ้างผู้รับเหมารายใหม่มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บตัวมากไม่ใช่ไม่เจ็บเลยนะ มันไม่เจ็บตัวมากเรื่องเงินแต่มันยืดเวลาออกไปมันเสียเวลาแทนที่เราจะสร้างเสร็จ6เดือนมันกลายเป็น7เดือน8เดือนเพราะเราต้องหาผู้รับเหมาใหม่เข้ามาเคลียร์บางครั้งได้รื้องานเก่าด้วยนะครับอันนี้ก็คือ วิธีป้องกันของพี่ออยนะคะ3ข้อเนาะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการข้อควรระวังของการจ้างผู้รับเหมาค่าแรงอย่างเดียวนะครับข้อ1ก็คือเบิกงวดแรกแล้วหนีนะครับก็ไม่ควรให้เบิกเพราะมันเป็นค่าของค่าแรงอย่างเดียวเขาไม่ต้องเอาเงินไปซื้อของดังนั้น ถ้าเขาไม่มีเงินบริหารเลยช่างทีมนี้ไม่ควรจ้างนะครับ2ของหายของที่เราซื้อมาครับมันมีราคาเพราะฉะนั้นของหายหน้างานได้เพราะเราเป็นคนซื้อช่างหรือลูกน้องช่างหรืออะไรต่างๆจะขโมยไปขโมยไปขายขโมยไปทำงานโน้นงานนี้นะครับในตอนทำสัญญา แจ้งให้ชัดเจนว่าเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดไซต์งานนะครับกล้องวงจรปิดทุกวันนี้300 400ไม่แพงซื้อมาติดเลยนะครับติดแม่งเป็นแผงเลยไม่ต้องกลัว นะครับข้อที่3ก็ทิ้งงานทิ้งงานก็อย่างที่พี่ออยบอกครับวิธีแก้ ค่ะดูทรงแล้วเป็นเหมือน3ข้อที่บอกมาเมื่อกี้ว่ากำลังจะทิ้งงานแล้วแหละคนเข้างานน้อยคือลงไม่เริ่มที่จะเข้ามั่งไม่เข้ามั่งหัวหน้าไม่เข้านะครับ หักทุก 10% ที่เขาเบิกงวดงาน 10% นั้นเราจะได้เอาเก็บไว้เป็นต้นทุนในการที่หาช่างใหม่เข้ามานะครับอันนี้ก็เป็น3ข้อควรระวังในการจ้างผู้รับเหมา ค่าแรงอย่างเดียวนะครับค่าแรงอย่างเดียวแบบ ผู้รับเหมารายใหญ่นะรับเหมาทั้งบ้านเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ออยจะมาเล่า3ข้อควรระวังของผู้รับเหมาค่าแรงอย่างเดียวเหมือนกันแต่เป็นแบบที่2ที่ ตัดเป็นกระเบื้อง1งานฝ้า1งานไฟ1งานกระจก1งานอะไรพวกนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันออกไปทำสิ่งที่เรารักกันครับลุย